สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ ไม่ได้คุยกันมานานมาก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 จริง ๆนะคะ วรรณไม่ได้ทำคลิป ยาวมาหลายเดือนมากนะคะ วรรณทำแต่คลิปสั้นลงนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากมายนะคะ ที่ยังมาเจอเจอกันนะคะ ยังมาเจอเจอกันขอบคุณมากมาย วันนี้เราวรรณแค่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า พอมาลอง ใช้ ชีวิตไม่อย่าเรียกว่าใช้ชีวิตเลยค่ะ ลองมา อยู่ในรถพ่วงที่เป็นรถเหมือนรถที่แบบเอามานอนได้ด้วยอะไรประมาณนี้ถามว่าชอบไหมมันก็ไม่ถึงกับว่าชอบหรืออะไรหรอกค่ะ แต่ว่าถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเค พอได้อยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าแค่ว่ามันจะขาดความสะดวกสบายอะไรประมาณนี้ แต่มันเหมาะกับ ในกรณีถ้าเราไปต่างเมืองแล้วเราจองที่พักไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถจะจอดนอนได้ แต่ว่ามันจะต้องมีสถานที่เฉพาะของเขานะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเสียบไฟอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วสำหรับวรรณคิดว่าวรรณไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องห้องน้ำเพราะเรามีความรู้สึกว่าห้องน้ำมันเล็กมากอะไรประมาณนี้ค่ะ คือถ้าถามวรรณคิดว่ามันเหมาะที่จะเอาไว้เหมือนคล้ายๆว่า จอดนอนเฉยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแบบเราต้องอยู่ไม่ไกลบ้านเราอะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่ไม่ไกลบ้านเราเพื่อแบบว่า เราจะได้แบบเสียบไฟ เข้าไปห้องน้ำเข้าไปอาบน้ำอะไรประมาณอย่างเงี้ยได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า ถ้าอยู่ระยะยาวๆแบบอยู่นานๆหรืออะไรเงี้ยสำหรับวรรณคิดว่าวรรณยังทำไม่ได้ค่ะวรรณยังทำไม่ได้แต่ว่า ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป <laughs> เพราะอันนี้เนาะมันเป็นวิถีเมียฝรั่งเอามาแก้ขัดไปก่อน เพราะเนื่องจากว่าบ้านที่วันกำลังจะ ที่เรากำลังซ่อมกันอยู่ บ้านยังไม่เสร็จนะคะ มันก็เลยยังทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เราก็อยู่ไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องอะไรมากนักกินอยู่กินง่าย ๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ทำกับข้าวเยอะแยะมากมาย ปีนี้วรรณมีความรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะมากก็คือปกติอ่ะวรรณจะต้องมีอาหาร ติดมาด้วยนู่นนี่นั่น ปีนี้ไม่มีเลยค่ะ ปีนี้วรรณไม่เอาอะไรมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทานง่ายๆ ทานไข่ต้มทานอะไรไป เอาแค่นั้นพอ อะไรเงี้ยเพราะว่าเอาแค่แก้ขัดไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันมากมายอะไรประมาณนี้เพราะว่า เดี๋ยวเราไปหาซื้อระหว่างทางได้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยว วรรณกินง่ายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินแค่ไก่ไข่ต้ม ขนมปังอะไรเงี้ยพอแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ทานกับ อะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้มาโซนสุขภาพเยอะมากจริง ๆนะคะ ก็ยังไง ไว้วรรณจะมาเล่าให้ฟังอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ภารกิจซ่อมบ้านเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยววรรณจะมาเล่ารายละเอียดให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ถ้ายังไงวรรณอยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาเสมอ ขออภัยนะคะ ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนใครเลย แต่ว่าอยากบอกว่ายังเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้มาเจอกันอีก วรรณจะพยายามทำคลิปมาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นแบบว่า ประสบการณ์ให้เพื่อนๆเฉยๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องแล้วแต่ว่าใครชอบหรือไม่ชอบ แต่สำหรับวรรณ วรรณว่าวรรณเฉยๆสำหรับการที่เราอาศัยอยู่ในรถพ่วงหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันแค่ทำมันไม่ได้สะดวกสบาย เอาง่ายๆเถอะ มันไม่สะดวกสบาย อย่างหนึ่งที่มันไม่สะดวกสบายเลย คือเรื่องห้องน้ำ เพราะห้องน้ำที่นี่มันเล็กมาก แล้วเวลาเราใช้ห้องน้ำอ่ะ เราจะต้องแบบว่าเวลาเราถ่ายหรืออะไรเงี้ย มันจะลงไปอยู่ในกระป๋อง หรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราเวลาถึงเวลาเราจะต้องดึงออก แล้วก็เอาไปทำความสะอาดอะไรประมาณเนี้ย มันก็นิดนึง เหมือนงานเยอะนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าก็ที่สุดแล้วค่ะ คือมันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งสำหรับวรรณ วรรณว่า เออ ก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เรื่องพูดเร็วยังเลิกไม่ได้สักทีนะคะ ก็จะพยายามออกมาเจอเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ จะพยายามมาเล่าให้ฟังว่าวิถีเมียฝรั่งที่เขามาอยู่ที่นี่ แล้วเวลา holiday แล้วเขาไปไหนกันบ้าง ทำอะไรกันบ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ยังไงมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย